สวัสดีครับ ผมล่าจาก Iso Fishing Easy นี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ ในการตก Iso นะครับ ว่า มันมีอะไรบ้าง เราจะมาเริ่มกันที่คันเบ็ดนะครับ คันตก Iso นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็จะมี ไกด์ ตัวเล็กๆจะเป็นคันสไลด์นะครับ เขาจะมีทั้งคันสไลด์และคัน interline นี่นะครับ คันอีโซเขาจะระบุนี่นะครับ เป็นหมายเลขนะครับ ก็คือหมายเลข2ก็ถ้าเปรียบได้ก็คือ เหมือนกับความแข็งของคันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 0 0.6 0.8 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็นเบอร์ 1.25 ก็ จะอ่อนกว่าคันเมื่อกี้ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรอก อีโซก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรอกริเวอร์แดกจะมีตัวนี้ตัว ปล่อยสายนะครับ เวลาสู้กับปลา ถามว่า แรกๆเราจำเป็นไหม บอกว่าไม่ครับ เพราะว่าเราสามารถใช้รอกสปินนิ่งธรรมดา เบอร์ 2,500 ถึง 3,000 มาใช้แทนกันได้นะครับ ก็ตกได้เหมือนกันครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็ จะเป็นพวกทุ่น อันนี้คือทุ่นนะครับ ทุ่นอีโซ ทุ่นอีโซก็จะแบ่งเป็นเบอร์นะครับ อย่างเบอร์ 5B 0.8 หรือ 3B นะครับ ทุ่นอีโซนะครับ ก็จะมีทั้งแบบเป็นลูกกลมๆ แล้วก็แบบเป็นทุ่นแบบลักษณะเหมือนหลิว ลูกใหญ่ๆนี่นะครับ ก็คือดอกใหญ่ๆเนี่ย เขาก็จะระบุเหมือนกันครับ เบอร์ 2 เบอร์ 2.5 เนี่ยครับ นี่คือลักษณะของทุ่นหลิว ไอ้ทุ่นตกอีโซนะครับ ที่เป็นแบบหลิว ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น stopper นะครับ stopper ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นตะกั่วนะครับตะกั่วแบบต่างๆ นี่ครับ ตะกั่ว ก็ตะกั่วก็จะมีตามเบอร์ทุ่นนะครับก็ 3B 4B เนี่ยครับก็จะเป็นตะกั่วหนีบ ส่วน stopper ก็มี หลายแบบนะครับ กับการใช้ในรูปแบบ ต่างๆกันนะครับ ส่วนตัวนี้ จะเป็น stopper เชือก นี่ครับก็ลักษณะก็คือ คล้ายๆสาย PE เนี่ยครับ เราสามารถเอาสาย PE มาใช้แทนได้ครับ ก็เราจะรู้ยังไงนะครับว่าเราจะใช้ตะกั่วแบบไหน ในการ ถ่วงทุ่นแบบต่างๆนะครับ สมมุติเราใช้ทุ่น ลูกกลมๆนี่นะครับ สมมุติอันนี้ 3B 3B นะครับตะกั่วก็ จะเป็นลักษณะ พวกตะกั่วหนีบ ก็จะเป็นพวกนี้ 3B 2B ก็คือถ้าเราใช้ ทุ่นที่เป็นลูกกลมๆนะครับเราก็จะใช้ตะกั่ว ที่เป็นตะกั่วหนีบก็จะเป็นเบอร์ 3B หรือไม่เราก็จะใช้ 2B แล้วก็ หนีบไอตัว 1B ไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อให้เหยื่อมันจมเร็ว ก็ได้ครับ คือไม่ตายตัวครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตะกั่วที่ใช้กับ ถ่วง ทุ่นที่เป็นหลิวนะครับ ลูกดอกใหญ่ๆเนี่ยครับก็ ตะกั่วที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นตะกั่วลักษณะนี้นะครับ ที่ตะกั่วก็จะระบุหมายเลขเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ เบอร์ 1.2 อันนี้เบอร์ 2 นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ เจ้าทุ่นหลิวอันนี้นะครับ เบอร์ 2B เราก็จะใช้ให้เบอร์ 2.0 ทุ่นเบอร์ 2.0 นะครับ เราก็จะใช้ตะกั่ว ตัวนี้ถ่วง ก็จะเป็น ตะกั่วเบอร์ 2 เหมือนกันนะครับ พอตั้งไปทุ่นก็จะได้ balance ตามที่บริษัท เขาผลิตขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ ISO แบบคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปผมจะ ทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งาน หรือการตั้งทุ่น กับ ทุ่นแบบต่างๆนะครับไปทั้งลูกกลมๆแล้วก็ทุ่นหลิว แล้วก็ตะกั่ว แล้วก็จะทำประกอบชุดสายหน้าให้ดูครับ อาจจะ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจในการ ตกอิโซะ มือใหม่นะครับไม่มากก็น้อย ที่จะนำไปใช้หรือเอาไปดัดแปลงใช้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์ถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ